สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้นะ เรามาดู 9 คำถาม 9 คำตอบของหลิงหลิงควงนะคะ จากนิตยสารหัวจีน KNIGHT Magazine ค่ะ เรียกได้ว่าคำถามส่วนใหญ่หรอ ก็เรียกได้ว่าก็เป็นคำถามใหม่ๆนะ โอเค ไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับพี่หลิงเหมือนกันนะ จะว่าไปนะ จริงไหมเอ จริงนะ ก็เรียกได้ว่าแต่ละนิตยสารนะ เขาพยายามทำการบ้านมาอย่างดี โดยเฉพาะนิตยสารหัวจีน เขาจะพยายามไม่ทำคอนเทนต์ซ้ำๆอะ เอว่าดี อันนี้เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเราก็จะได้เรียนรู้พี่หลิงน้องออมไปมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น โอเคป่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้ 9 คำถามไหม เอหวังว่าเอนับไม่ผิดนะ แต่จะเป็นแบบถามเร็วตอบเร็วอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่หลิงอะ เขาก็ไม่ได้บอกหรอกว่าให้ตอบเร็ว แต่ว่าพี่หลิงก็จะค่อยๆตอบสไตล์พี่หลิง แต่ว่าเราก็จะได้เรียนรู้น้องเพิ่มขึ้นเนาะ ตกลงจะพี่หลิงหรือน้องหลิง ได้หมดถ้าสดชื่น เอ้า อิงกระแสเขาหน่อย ตอนนี้เขามาแรง ได้หมดถ้าสดชื่นนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยมะ เอคิดว่าหลายคนได้ดูแล้ว แต่หลายคนยังไม่ได้ดู หรือบางคนดูแล้วอยากจะมาเมาแฟดกับเออีกอะไรอย่างเนี้ย ก็มาดูกันเบาๆเบาๆ ต้อนรับนะคะ เช้าที่สดใส จริงเหรอเอ สดใสตรงไหน ตรงนี้แหละนะ ใครไม่สดใสแต่เราสดใสค่ะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเนาะ อันนี้เป็นนิตยสารหัวจีน คำถามเป็นภาษาจีนนะคะ แต่พี่หลิงตอบเป็นไทย เนาะ ดีค่ะ มันต้องแปล เอ้า ตกลงยังไง แต่คำถามอะต้องแปล โอเคป่ะ มาเริ่มกันเลยกับคำถามแรกค่ะ
โอ้ย
คำถามแรกบอกว่า ถ้า เดี๋ยวนะ ถ้าเวลาเดินทางแบบถ้าท่องเที่ยวอะมันมีเวลาจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นจะเลือกได้กินอาหารอร่อยอร่อยยัมมี่ยัมมี่หรือว่าจะเลือกไปสถานที่ท่องเที่ยว ให้เลือกระหว่างการกินกับการเที่ยวอะ ถ้าเวลามันจำกัดจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มาดูพี่หลิงตอบกันค่ะ แหมไม่ยากนะ ไม่ยากนะ โอเคปะ มาค่ะ
โอ้ยทานอาหารอร่อย
อันนี้ไม่ยาก ทานอาหารอร่อยมันเป็นกิมมิคของพี่เขาแล้ว ใครตอบไม่ถูกข้อนี้คือคุณไม่ได้ไปต่อค่ะ จะเตะออกจากด้อมเลยเหรอเอ อุ้ยเราคงไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้น แต่คุณไม่ได้ไปต่อค่ะ คุณต้องศึกษาคอนเทนต์พี่หลิง เยอะๆ เยอะๆ ไม่ยากค่ะ คำถามข้อแรกไม่ยากเลย ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้พี่หลิงก็ต้อง ของกินสิคะคำพูดติดปากพี่เขายังบอกเลย yummy yummy นะคะ กินไงไม่ให้อ้วนเนอะนะคะ คือพี่หลิงสไตล์อย่างเงี้ยคือยังไงรู้ป่ะคือไม่อดอาหารแล้วหน้ามันดูอิ่มๆดีอ่ะ บางคนแบบว่าอยากรูปร่างดีก็โดยการอดอาหารไม่กล้ากินเยอะแต่พี่หลิงฟาดเรียบ ฟาดเรียบนะคะแต่ก็ออกกำลังกายหนักเหมือนกันกินดุ ออกกำลังกายก็ดุ มันก็เลยได้อย่างเงี้ยแล้วก็คือ ของเดิมพี่เขามันดีอยู่แล้วด้วยหมายถึงรูปร่างอะนะ ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้อย่างนี้นะแต่ใดๆคือกินเข้าไปเถอะค่ะแต่ว่าถ้ากินเราก็ต้องออกกำลังกาย ให้มากกว่าหรือเท่ากับกินส่วนมากเรากินมากกว่าออกกำลังกายใช่ไหมนี่พูดถึงตัวเองนะไม่ได้พาดพิงใครนะ ไม่ต้องมาฟ้องร้องนะไม่ได้พาดพิงใครค่ะพาดพิงตัวเองนี่แหละ กินเยอะกว่าออกกำลังกายมันก็เป็นจันนี้แหละมันก็เป็นจังนี้มันก็เป็นจังซี่มันก็เป็นจังซี่อ่ะมาถึงคำถามที่2ร้องเพลงกับเต้นแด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 นพี่หลิงเลือกอะไรคะแม่คนรักพี่หลิงต้องตอบถูกอยู่แล้วมาฟังจากปากเจเจเองค่ะ
<laughs> ถ้าให้เลือกจริงๆร้องเพลง
แม่ แล้วถ้าเลือกไม่จริงล่ะคะก็ร้องเพลงอยู่ดี คือไม่ว่าจะตอบยังไงก็คือร้องเพลงนั่นแหละ นะคำถามข้อนี้ใครตอบไม่ถูกก็ยังไงคะ เอไม่มีสิทธิ์ไปเตะใครออกจากด้อม <laughs> ไม่มีสิทธิ์จริงๆนะคะไม่เป็นไรก็แค่ไปศึกษาพี่หลิงเพิ่มเยอะๆข้อนี้ก็ไม่ยาก โคตรไม่ยากเลยเอพูดว่าโคตรง่ายง่ายกว่าเดี๋ยวเขาหาว่าไม่สุภาพอะโคตรบางทีมันก็แบบเผลอไปนะถ้าเอพูดตรงไหนไม่สุภาพอย่ามาถือสากันเลยนะเมาเมาจอยจอยแฟดๆกันนะเหมือนเพื่อนสู่เพื่อนนะ มาถึงคำถามข้อที่3ละ3ละ บอกว่า ชอบเพลงช้าหรือว่าเพลงแดนซ์ เพลงช้าหรือเพลงเร็วอ่ะมาดูพี่หลิง ข้อนี้นี่เอใส่หัวเลยนะใครตอบไม่ถูกอีกนี่คือคุณแบบคุณรักพี่หลิงจริงป่ะถามตัวเองดูถ้าคุณยังตอบไม่ถูกอีกคุณรักพี่หลิงจริงหรือเปล่า มาฟังพี่หลิงค่ะ
เพลงช้าค่ะ
แหม่ ใช่ไหม พี่เขาชอบเพลงช้าเขาเคยบอกแล้วเพราะเพลงเร็วอ่ะร้องไม่ทันคุณร้องอ่ะถ้าให้พี่หลิงฝึกอ่ะฝึกก็ได้แหละนะคะแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลา อาจจะนานกว่าเพลงช้าเพลงช้าพี่หลิงนี่ของถนัด พี่หลิงร้องเพราะนะแต่ชอบบอกว่าพอให้ตัวเองออกซิงเกิลพี่หลิงบอกไม่เอาร้องไม่เก่งไม่เก่งตรงไหนแสดงว่ามาตรฐานพี่หลิงเขาตั้งไว้สูงนะ ถ้าเขาจะออกซิงเกิลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ BC Music อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แน่นะคุณขั้นต่อไปของพี่หลิงน้องออมอาจจะเป็นโปรเจกต์ในภายภาคหน้าอาจจะไม่ใช่ซีรีส์ไม่ใช่อะไร เนี่ยแหละ Music นะคะBEC Music ของคุณดิวเหมือนกันนี่ใช่ไหมอยู่ที่ว่าพี่หลิงน้องออมจะเอาหรือเปล่าน้องออมคงเอาอะแต่พี่หลิงไม่รู้เพราะพี่หลิงชอบถ่อมว่าตัวเองร้องไม่เพราะนู่นนี่นั่นแต่จริงๆร้องเพราะนะ แล้วเกลาอีกนิดคือไปไกลเลยนะเสียงพี่หลิงมีเสน่ห์แต่ว่าถ้ามันมีแต่เพลงเร็วพี่หลิงร้องได้ค่ะแต่ว่าต้องฝึกให้เวลาพี่เขาฝึกพี่เขาได้แต่พี่เขาชอบแบบ เอว่ามาตรฐานพี่หลิงเขาตั้งไว้สูงอะพอตั้งไว้สูงก็เลยนึกว่าตัวเองอะจริงๆร้องดีแล้วนะแต่ชอบนึกว่าตัวเองแบบ ร้องไม่ได้ร้องไม่ดียังไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามาตรฐานพี่เขาสูงไง นะ เอาจริงๆนะบางทีคนฟังหรือว่าคนดูซีรีส์คนฟังเพลงอะไรเดี๋ยวนี้ เขาก็ไม่ได้ดูซีรีส์ว่ามันสนุกอะไรขนาดไหนหรอก นะหรือว่าฟังเพลงแล้วเพลงนี้มันเพราะอะไรขนาดไหนหรอกเขาดูตัวคนร้องเขาดูตัวศิลปินมากกว่า ใครร้อง ใครเล่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนนั้นถ้าเป็นศิลปินที่เราชอบเราร้องเราเล่นเต้นระบำอะไรอย่างเงี้ย เทใจไปแล้วกว่า 80-90% โดยที่ยังไม่ได้ดูเนื้อหาเพลงยังไม่ได้ดูผลงานเพลงยังไม่ได้ดูผลงานซีรีส์เลยนะแต่ว่าเป็นศิลปินที่เราชอบก็เปิดใจไปแล้ว 90% ค่ะ เพลงเพราะไปแล้ว 90% ทั้งที่ยังไม่ได้ฟังแต่แค่พี่หลิงร้องน้องออมร้อง ซีรีส์เหรอโอ้ยสนุกทั้งที่ยังไม่ได้ดูเลยอะไรอย่างเงี้ยนะใจมันเปิดไป 90% แล้วอะไรอย่างเงี้ย ยุคนี้มันก็เปลี่ยนไปนะยุคนี้มันก็แปลกนะ ใช่ป่ะ คิดเหมือนกันป่ะจริงเขาขอแค่เมนเขามาทำผลงานอะไรให้แฟนๆดูอ่ะเขาก็พร้อมใจนี่แต่ว่าก็อย่าแบบยังไงอ่ะอย่าแบบ เกินไปอย่าแบบว่าโอ้โหไม่ได้เตรียมงานมาเลยนี่ว่าอะไรเงี้ยนั่นคือนานๆครั้งอ่ะเขาก็โอเคแต่ถ้าหลายครั้งเข้าแล้วผลงานมันไม่เด็ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแป๊กได้แต่ถ้าครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบโอ๊ยไม่ รับได้รับได้ฉันชอบเมนคนนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีดาวรุ่งแจ้งเกิด แฟนๆพวกนี้ถ้าคุณยังไม่มีผลงานดีๆเสิร์ฟเขาอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ สามารถนะคะเปลี่ยนใจไปหาดาวรุ่งดวงใหม่ที่ผลงานดีๆหน้าตาหล่อๆสวยๆโอ้ยเดี๋ยวนี้นะคนหน้าตาดีมาแจ้งเกิดเยอะแยะมากมายอยู่ที่เราจะเลือกอะไรเลยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ต้องผลงานก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหม จะได้รักษาฐานผู้ชมเอาไว้ให้อยู่หมัดพูดไปไกลเลยนะพูดไปไกลเลยอ่ะกลับมาคำถามถัดมาบอกว่า ถ้าไปเที่ยวนะแล้วจะเอาของไปได้แค่อย่างเดียวอ่ะจะพกกล้องถ่ายรูปหรือว่าหูฟัง อันนี้ชักยาก ชักยากเนอะอันนี้เอเดาว่ากล้องแล้วกัน เอเดาว่ากล้องแต่ถ้าเป็นน้องออมอ่ะเผลอๆจะเป็นหูฟังเพราะน้องออมชอบฟังเพลงแต่พี่หลิงเอเดาว่ากล้องอันนี้ก็เดามั่วนะอ่ะมาดูเฉลยค่ะ
จริงๆพบทั้งสองอย่างเลยอะถ้าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหลิงเลือกกล้อง ค่ะ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ขิงซะเลย นี่ก็เดามั่วนะ เผลอถูกขึ้นมา ดูแล้วถ้าหูฟังอ่ะไม่แน่จะเป็นน้องออม แต่กล้องเนี่ยน่าจะพี่หลิง เนาะ เอก็ว่างั้นนะ ก็เดาถูก ก็มั่วแหละ ก็พูดตามตรง แต่ว่าก็ มั่วอย่างมีหลักเกณฑ์ไง แลดูพี่เขาชอบถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่น บางทีแฟนคลับถ่ายรูปพี่ พี่หน้าไม่คุ้นพี่ก็ถ่ายกลับ เก็บเอาไว้เป็น correction ซาแซงหรือเปล่า ไม่ใช่ นะคะคำถามถัดมา ถ้าให้เลือกนะ ระหว่างทางชีวิตห้ามกินเผ็ด ไม่กินเผ็ด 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 เขาร้องอย่างนี้เหรอเอ ไม่น่าใช่นะ เขาบอกถ้าให้เลือกได้ระหว่างชีวิตนี้ห้ามกินเผ็ดอีกตลอดชีวิต หรือทั้งชีวิตกินแต่เผ็ดอย่างเดียวเลย เลือกอะไร เลือกอะไร กินเผ็ดอย่างเดียวท้องมันไม่ดีนะ พี่หลิงรู้นะ แต่ห้ามกินเผ็ดตลอดชีวิตกับกินเผ็ดตลอดชีวิตเหรอ เอากินเผ็ดตลอดชีวิตแล้วกัน แต่เราเลือกได้ไง เผ็ดน้อย เผ็ดกลาง เผ็ดมาก ถูกไหม ฉลาด ฉลาด เอาเลือกว่ากินเผ็ดแล้วกัน อันนี้เอเลือก แต่เราเลือก แต่พี่หลิงเลือกได้ไง มันมีข้อแม้ไง ฉันเลือกเผ็ดน้อยก็ได้ในมื้อนี้ แต่ถ้าไม่กินเผ็ดตลอดชีวิตนี่ พี่หลิงคงทนไม่ได้ เอเดาว่าเลือกกินเผ็ด มาดูพี่หลิงตอบกันค่ะ คุณก็ทายอยู่ในใจนะ กด stop คลิปเอไว้ก่อนก็ได้นะ เราก็มาเดา เราก็ค่อยกดดูนะว่าพี่หลิงตอบว่าอะไร สนุกดี เอก็ชอบทำอย่างเงี้ย มาเดาใจพี่หลิงกันค่ะ มาฟังค่ะ
กินได้แค่ของเผ็ด
นั่น เห็นไหม เห็นไหม ขิงอีกแล้วครับท่าน ขิงอีกแล้วครับท่าน ใช่ไหม มันก็เลือกเผ็ดน้อยไง ถ้าวันไหนท้องแบบ ท้องไม่ค่อยอำนวย เราก็เลือกเผ็ดน้อยไง นะ ไม่อยากจะพูด ถัดมา ให้เลือกระหว่างโทรศัพท์กับส่งข้อความ เลือกอะไร พี่หลิงเหรอ พี่หลิงน่าจะ โทรศัพท์นะ แบบเวลาพี่เขามีน้อย อันนี้เหตุผลของเอนะ พี่เขาน่าจะมีเวลาน้อยจะให้มาพิมพ์เทคอยู่นั่นน่ะ พี่เขาคงไม่มีเวลา มีอะไรก็คุยไปเลย โทรไปหาเลย อยากจะบอกรักใครก็โทรไปหาแล้วบอกรักเลย คิดถึงใครก็โทรไปหาเลย คิดถึงเนาะ คิดถึงเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่เหรอ เอพูดถึงใครอ่ะ เอาก็ไม่รู้ <laughs> พูดไปเรื่อย อะ เดากัน เดากัน เอเดาว่าคุยโทรศัพท์ โทรไปหาเลย อยากบอกรักใครโทรไปหา นะ อ่ะ มาฟังกันค่ะ
ชอบคุยโทรศัพท์ค่ะ
นั่น เอี่ยง เอี่ยงมันจะแม่นขนาดนี้เนี่ย เอใบ้หวยมาเลยเหอะนะ 2ตัวท้ายงวดนี้อะไร บ้า นี่มันหลิงหลิงควง เอก็มั่วแบบมีเหตุผล บอกได้เลยว่ามั่วค่ะ มั่วแต่ว่าก็หาเหตุผลมาประกอบ เดี๋ยวเอต้องโดนสักข้อ เอว่า เดี๋ยวเอต้องโดนสักข้อ เอแอบดูเฉลยแล้วปะ ไม่ นี่เอตอบนี่เอก็ไม่ได้ว่ามั่วจนแบบ เอก็มีเหตุผลรองรับนะเว้ย ว่าทำไมถึงตอบอย่างนี้ นะ ไปเรื่อยอะเอ อ่ะ คำถามถัดมาบอกว่า กระบวนการหรือผลลัพธ์ กระบวนการหรือผลลัพธ์ โอ้ย อันนี้ยาก อันนี้ยาก เอเดาว่าผลลัพธ์ ให้มันแตกเลยดีกว่า เอใช่เหรอ เพลงนี้ประกอบเข้าเหรอ กระบวนการกับผลลัพธ์เหรอ เอเดาว่าผลลัพธ์ ทำไมอ่ะ ส่วนตัวเอชอบผลลัพธ์ ไม่ชอบกระบวนการ คืออยากจะไปรู้เลยตอนจบว่ามันเป็นยังไง กระบวนการมันยากมันลำบาก แต่พี่หลิงเนี่ย ก้ำกึ่งนะข้อเนี้ย พี่หลิงเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ ก็พี่เขาบอกว่า always wonder สงสัยตลอด ข้อนี้ 50-50 50-50 เพราะว่าพี่เขาชอบบอก always wonder แสดงว่าพี่เขาให้ความใส่ใจในกระบวนการเหมือนกัน มันทำยังไงโน่ มันสำเร็จได้ยังไงโน่ อันนี้มันสำเร็จยังไงโน่ อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก้ำกึ่งนะ แต่ส่วนตัวเอตอบส่วนตัวเอแล้วกันว่าผลลัพธ์ เพราะอันนี้ 50-50 ไม่รู้ใจพี่หลิง ไม่เคยมีคำถามนี้มาก่อนเลยอะ กับพี่หลิงอะ กระบวนการหรือผลลัพธ์ เอเดาว่าผลลัพธ์ เพราะเอชอบผลลัพธ์ ให้มันรู้ๆไปเลย ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะคะ 50-50 จะโดนแน่เลยข้อเนี้ย อ่ะ คุณเดาว่าไง คุณเดาว่าไง กด stop ก่อนได้นะ อ่ะ ฟันธงผลลัพธ์ ผิดก็ผิด ไม่เห็นเป็นไรเลย อ่ะ มาฟังพี่หลิงค่ะ
กระบวนการ
นั่น ก็บอกแล้วว่า 50-50 จะมาเอาอะไรกับเอ เอก็ตอบคำถามของ เอตอบคำตอบที่เอชอบ ใครจะไปรู้พี่หลิงดีเท่ากับน้องคนนั้นล่ะ เดี๋ยว อะไรอ่ะ พอตอบผิดก็โบยโบยโบยอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าทำไมพี่เขาบอกกระบวนการ ก็เอให้คำตอบไปแล้วไง พี่เขาชอบ always wonder สงสัยตลอด เจ้าหนูจะไหม มันก็เลยเป็นอย่างนี้นั่นแหละ ก็เลยอาจจะสงสัยในขั้นตอนกระบวนการอยากจะรู้หลักการทำนู่นนี่นั่นให้มันสำเร็จ ก็เลยเป็นสไตล์พี่เขา อันนี้ก็มีเหตุผลรองรับ แต่ว่าเอก็ 50-50 เอก็เลยเลือกข้อที่เอชอบ <laughs> ไม่ใช่พี่หลิงชอบ โบยไปเรื่อยอะเอ นะ แสดงว่าพี่เขาเป็นคนที่แบบไม่ทางลัด มันบ่งบอกว่าไม่ทางลัด แต่เอชอบทางลัดใช่ปะ เอว่าหลายๆคนก็ชอบทางลัดปะ มันสื่ออย่างนั้นได้ไหม ถ้าใครเลือกผลลัพธ์นั่นคือชอบทางลัดอย่างนี้ปะ ก็รู้ตอนจบไปเลยอะ shortcut แต่พี่หลิงแบบจะค่อยๆแบบว่า มีความสุขระหว่างทางเดิน มีความสุขระหว่างการทำขั้นตอนนู่นนี่นั่น Always Wonder CEO สมแล้วค่ะ ที่คุณเป็น CEO ของแบรนด์ Always Wonder ไปเรื่อยอะเออะคำถามถัดมา ชอบแอโรบิก แอโรบิก แอโรบิก หรือว่าชอบเวท อันนี้เอก็ไม่รู้อะ เดาว่าแอโรบิก ไม่รู้เลยอันนี้มั่ว เหตุผลเหรอ ก็ไม่รู้อีก เพราะว่า เวลาคลิปออกกำลังกายพี่เขาออกมา ก็ไม่ค่อยมีเวทป่ะ แอโรบิกเหรอ พวกที่ฟาดงวงฟาดงะ ไม่ใช่เอเขาฟาดเชือก <laughs> ที่พี่หลิงแบบชอบย่อยุบย่อยุบย่อยุบอะไรเอ ก็บางทีเห็นพี่หลิงย่อเข่าแล้วก็ยืดตรงแล้วก็ ยกเวทเหรอ ยกเวทก็มีเนาะ ไม่รู้ว่าเดาแอโรบิก เพราะว่า A มาก่อน ตัว A อักษร A มั่วไงไอ้ข้อนี้มั่วยอมรับเลย อ่ะ มาฟังพี่หลิงกันค่ะ
เวท
เห็นไหม แหมผิดเป็นครู ผิดเป็นครู แม่จะอะไรกันนักกันหนากับเอ ผิดเป็นครู พี่เขาชอบยกเวท จำไว้ จำไว้ พี่เขาชอบยกเวท เขาจะได้ยกน้องคนนั้นได้ไง เพราะว่าเดี๋ยวก็อุ้ม เดี๋ยวก็อุ้ม นะ เดี๋ยวก็ขี่คอ เดี๋ยวก็ขี่หลัง ต้องยกเวทสิคุณ ใครให้ไปตอบแอโรบิก อะไรอะเอ คุยคนเดียวเลยอะ <laughs> อ๋อ รู้แล้ว พี่เขาคิด เอ้ย ฉันต้องอุ้มน้องอีกหลายหลายช็อตเลยนะ เดี๋ยวออกงานแฟนคอนอะไรก็ต้องมีฉากอุ้มน้องแน่เลยอะ เวทละกัน มันช่วยได้ใช่ไหมคุณ ใช่ไหม เวทก็ต้องมา อ่ะ คำถามถัดมา ระหว่างรายการท่องเที่ยวกับเกมโชว์ชอบอันไหน ท่องเที่ยวมั่ง และดูพี่หลิงไม่ค่อยติงตองนะ เอ้ย อะไรเอ เกมโชว์ส่วนมากมันจะติงตองใช่ป่ะ แต่พี่หลิงเล่นเกมเก่งนะ ใช่ ถ้าพี่เขาเข้าใจกติกาเมื่อไหร่นะ พี่เขาไปปรูดเลย แต่เอว่าท่องเที่ยวแล้วกัน เอรู้สึกว่าพี่เขาก็ยังคงคอนเซปต์ always wonder สงสัยไปหมด ถ้าพาไปท่องเที่ยวที่ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาน่าจะชอบสไตล์เขาอะ ขี้สงสัยก็จะรู้ที่แปลกใหม่ อันนี้ก็มั่วไปเรื่อย แต่ให้ว่าคอนเซปต์ always wonder ของคุณเขา เราก็ต้องเลือกท่องเที่ยว รายการท่องเที่ยว บ่ใจเกมโชว์ อ่ะ ไม่รู้ อันนี้ก็มั่ว เขาตั้งคำถามดีนะ เป็นคำถามใหม่ๆ ที่ไม่มีเบาะแสจากพี่หลิงมาก่อนเลย อ่ะ มาฟังพี่หลิงตอบกันค่ะ
รายการท่องเที่ยว
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ happy ending ใคร happy วะเอ เอนี่แหละ happy นะคะ ตอบถูกข้อสุดท้ายก็ยังดีผิดไป2ข้อใช่ป่ะ ใครนับบ้างไม่รู้ ขี้เกียจนับแล้ว เรื่องผิดพลาดอ่ะ ผิดเป็นครู ไม่ต้องไปนับ ไม่ต้องไปใส่ใจ เราโฟกัสที่ข้อที่เราตอบถูก แล้วชีวิตเราจะ happy เนี่ย เคล็ดลับการใช้ชีวิตให้มีความสุข <laughs> มองจุดผิดพลาดเป็นจุดเล็กๆนะคะ มองจุดที่เราตอบถูกสำเร็จเป็นเรื่องใหญ่ๆ ฉันก็เก่งคนหนึ่งนะ ฉันก็หนึ่งในตองอูนะ จะดีเหรอ เอ หนึ่งในกรุงรัตนโกสินทร์ดีมะ ไม่เอาตองอูอ่ะ ก็ได้ อะไรก็ได้ <laughs> ไปเรื่อยคลิปนี้ อ่ะ ก็ KNIGHT Magazine นะคะ เป็นนิตยสารหัวจีน ใครสนใจไปสั่ง pre-order ได้เห็นมี คนไทยรับหิ้วอยู่ ดูดีๆก่อนโอนเงินเด้อนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากสั่งก็ดูออนไลน์นี่แหละ มันก็มีคลิปมีอะไรก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางแม่จีนเขารับผิดชอบไปนิตยสารหัวจีน KNIGHT Magazine แต่ถ้าใครอยากจะเก็บไว้เป็นคอลเลกชัน เพราะว่า KNIGHT Magazine เล่มนี้สวยทุกชุดนะคะ แล้วก็เซ็กซี่ ดึงความเป็นพี่หลิงออกมาได้เยอะเลย ชอบ ชอบ นี่เดี๋ยวเอว่ามันต้องมีบทสัมภาษณ์ยาวๆอีกนะ อันนี้มันแค่น้ำจิ้ม มันแค่น้ำจิ้มนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคอยดูละกันนะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวเอจะมาขยี้ในคลิปถัดไปแล้วกัน โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ